จอมืดตลอดเลย มีพิรุธอีกแล้วค่ะคุณนิ้ง
คือมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นทรงของขุนประเคนคดีอ่ะเข้าใจไหม คือตอนเนี้ยนะขุนประเคนคดีเนี่ยมันมีอยู่เยอะมากอ่ะนะ เท่าที่ผม ตรวจจับสัญญาณได้เนี่ยนะ ใช่ไหม คือลักษณะของขุนประเคนคดีนี่คืออะไรผมเคยอธิบายไปแล้วนะ ก็คือมักจะ เคลื่อนไหวอยู่ข้างหลัง นะไม่เผยเนื้อไม่เผยตัวแต่เป็นวัตถุประสงค์ของคนที่อยู่ข้างหลังนี่แหละนะพยายามที่จะผลักดันให้คนที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยออก action แต่พอ คนที่ต้องโดนคดีต้องโดน แจ้งความต้องโดนฟ้องโดนอะไรเนี่ยกลับกลายเป็นคนที่ออกมา อยู่ข้างหน้าจอเนี่ยตลอดเลย นะ แต่ความต้องการเนี่ยคือความต้องการของคนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยเข้าใจไหม ดังนั้นเนี่ยมันล็อกไปล็อกมาเนี่ยนะไอ้พวกเนี้ยเวลามีปัญหาแล้วลอยตัวอยู่เหนือปัญหานะ อาจจะมีช่วยอ่ะเวลามีประเด็นหรือมีคดีขึ้นอ่ะแต่ ยังไงยังไงคนที่อยู่หน้าฉากอ่ะโดนอยู่ดีเข้าใจไหม แล้วพอวันหนึ่งเนี่ย <laughs> นะเขาก็จะปัดตูดทิ้งนะ เพราะมันช่วยเหลืออะไรไม่ได้อยู่แล้วนะ แล้วเหมือนกันเนี่ยขุนประเคนคดีเนี่ยก็คือมีความชำนาญในการประเคน เรื่องราวประเคน ความขัดแย้งนะประเคนสิ่งต่างๆที่ทำให้เกิดเป็นประเด็นปัญหา ต่อผู้อื่นจนต้องมีเรื่องฟ้องลงฟ้องศาลเนี่ยนะอันนี้ผมบอกแล้วนะคนสำหรับคนที่โดนทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะเวลาคุณจะไปโทษใครสักคนหนึ่งเนี่ยคุณต้องโทษขุนประเคนคดีนะ เพราะมันเป็นความต้องการของขุนประเคนคดีโดยแท้นะ ไปคิดให้ดีๆนะ
อืม ค่ะคุณ MC ก็พาดิฉันไปทานปลาหมึกสดนะคะกลิ่นอาจจะไม่แรงเท่าไรแต่อันไหนปลาหมึกเน่าๆเนี่ยกลิ่นก็จะพุ่งออกมานะคะ
อืม
โชยทันทีเลย <chuckles> หลังๆมานี้ เรื่องราวเยอะแยะมากมาย
อืม
ก็ต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆนะคะที่ยังติดต่อกันอยู่นะคะตั้งแต่ที่ผ่านมานะคะแล้วก็ความเป็นห่วงเป็นใยกับทุกท่านด้วยนะคะ พี่พันธุ์พันดีนี่ก็อยากขอแสดงความเห็นหน่อยนานๆจะเข้ามาทีว่า
อืม อืมอืม
ยอดวิวเดี๋ยวเนี้ยคนที่เข้ามาฟังการด่ากันไปเกิน600ท่านครับมีแค่นี้ครับของคนเขาไม่ฟังแล้วครับค่ะ
อืม ก็ด่ากันซ้ำไปซ้ำมาเหมือนเดิม ลักษณะลีลาการด่า การ ทำอะไรก็แล้วแต่ แบบโผงผางแบบเนี้ยนะ มันอาจจะ ไม่รู้อะนะผมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยด่าใครอะ <laughs> เลยไม่ได้ ไปสนใจเท่าไหร่ว่าใครจะด่าอะไรยังไงนะ
นั่นแหละค่ะแล้วก็เป็นห่วง
ใช่ไหมปลาเลียวเกียวอี นั่นแหละ